เข้ามาช่วยงานคุณพ่ออากูไพบูลย์ดำรงชัยธรรม บิ๊กบอสใหญ่ จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ได้ไม่ทันไร หนุ่มนักเรียนนอก ทายาทคนโตของอากูนามว่าฟ้าใหม่ ก็ดูจะรุ่งกลายเป็นหนุ่มนักรักประดับวงการอันดับต้นๆไปซะแล้ว เพราะเพียงแค่ หก เดือน หนุ่มฟ้าใหม่ก็มีข่าวกับสาวๆให้ทั่ว ไม่ว่าจะเป็นสาวแคล สาวกวาง หรือว่าสาวแป้ง ได้เจอตัวเป็นๆในงานแถลงข่าว จี เอ็ม เอ็ม Channel Grand Opening ที่ Center Point at Central World เมื่อวานนี้ เลยต้องคว้าตัวฟ้าใหม่มาเคลียร์ซะหน่อย งานนี้เจ้าตัวถึงกับบอกว่าอึดอัดทีเดียวเชียวล่ะเจ้าค่ะ
ครับช่วงหลังก็รู้สึกเยอะเหมือนกันครับ
รู้สึกอึดอัดอะไรบ้างไหม
อึดอัดไหมหนู
ก็ค่อนข้างอึดอัดเหมือนกันครับความจริงอยากคุยกับพี่ๆเหมือนกันว่าคือที่มีข่าวเยอะๆเนี่ยคือมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับคือผมก็ชีวิตผมก็คงจะต้องวนเวียนอยู่แถวนี้อยู่แล้วถูกไหมฮะคือก็มันก็มันก็เป็นวิถีชีวิตที่ผมก็ต้องเจอคนนู้นคนนี้เจอพวกพี่ๆเจอทั้งศิลปินนักร้องดาราคนทำงานเบื้องหลังเบื้องหน้าอะไรเงี้ยครับก็ผมก็เป็นพี่น้องกับทุกคนเป็นเพื่อนๆกับทุกคนก็อยากอยากจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าคือ ยังไงก็อยู่ต้องต้องต้องอยู่แล้ว มันคงไม่ได้มีอะไรพิเศษมากกับใครอะไรยังไงอะครับก็ สมมุติเรื่องงานก็อาจจะอาจจะเอ่อต้องมีทำงานด้วยกันบ้างมีอะไรบ้างก็ก็รู้จักกันเป็นเพื่อนกันธรรมดาครับเป็นพี่น้องกันธรรมดาตอนนี้โสดครับ
โสดไหมคะตอนนี้
ตอนเป็นข่าวกับสาวๆที่คุณพ่อมีปลาบ้างไหมคะมีเตือนบ้างไหมคะ
ครับ ก็พ่อเขาก็ขำๆเพราะพ่อเขาก็รู้ว่าว่าว่ามันความเป็นจริงมันคืออะไรอะครับเขาก็เขาก็มีเขาก็มีเห็นข่าวอะไรพวกนี้อยู่บ้างแต่ว่าก็ก็ไม่ได้ว่าอะไร
อย่างอย่างเรื่องน้องแคร์อย่างเรื่องเรื่องน้องแคร์นี่เป็นไงบ้าง
ถูกป่ะครับ อ๋อก็อย่างที่บอกแหละครับก็เป็นเป็นเพื่อนกันก็เอ่อผมก็วนเวียนอยู่แถวนี้ก็รู้จักกันก็อะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นแฟนกันไม่ได้ไม่ได้ คบหาอะไรพิเศษ กว่าที่ความเป็นเพื่อนนะครับ
และกับแป้งล่ะคะ
มีบอกว่า
ก็ก็ไม่คือไม่ได้สนิทเป็นการส่วนตัวครับก็คือก็รู้จักกันทางอย่างเงี้ยครับ
และน้องกวางอะครับผม
เช่นเดียวกันครับ
ล่าสุดนะครับข่าวล่าสุด
<laughs> ก็เช่นเดียวกันครับก็ก็ก็ไม่ไม่ได้สนิทอะไรเป็นพิเศษนะครับก็เอ่อ ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวฮะก็คือ ผมก็ไปคอนเสิร์ตผมก็ไปดูงานอะไรเงี้ยครับคือผมก็ไม่ทราบเหมือนกันก็อย่างที่อย่างที่เรียนพี่ๆไปครับว่าก็ความจริงก็อึดอัดนะฮะเพราะว่าคือผมก็เพิ่งเรียนจบกลับมาแล้วก็เพิ่งมาทำงานได้หกเดือนแล้วผมก็อยากจะเอาความรู้อยากจะเอ่อเอาประสบการณ์อะไรที่ผมได้มาจากอเมริกาเนี่ยเอ่อมาทำให้มันเป็นประโยชน์บ้างเพราะว่าพ่อแม่ที่ส่งผมไปเขาคงก็อาจจะเสียดายบ้างถ้าเกิดกลับมาแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยฮะ ก็ก็ก็เลยคิดว่าตอนนี้ก็มุ่งกับการงานอย่างอย่างอย่างมากอยู่ครับก็พอมีข่าวเรื่องผู้หญิงออกมาเยอะๆผมก็รู้สึกอึดอัดก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกันฮะก็เลย
คุณพ่อบ้างอึดอัดไหมคะ
อากูว่าไงบ้างคะเรื่องนี้
ทั้ง
คือคือคือพอดีเอ่อ <coughs> ที่บ้านเราเนี่ย เรากับลูกค่อนข้างเอ่อใกล้ชิดกัน เราก็รู้ว่ามันไม่เป็นความจริง นะฮะเพราะนั้นก็ไม่ได้ห่วงอะไรเท่าไหร่ก็เพียงแต่บอกกับฟ้าใหม่ว่าก็มีอะไรถ้าเผื่อพี่ๆสื่อมวลชนเรามีโอกาสเราก็คงคงชี้แจงให้พี่เขาฟัง
กับ
ขอความเห็นใจว่าอย่าไปลงข่าวอย่างนี้เดี๋ยวจะแต่งเมียไม่ได้
อากูคะกับปลาฟ้าแล้วก็ฟ้าใหม่เป็นห่วงใครมากกว่ากันคะเรื่องข่าว
เพราะมีข่าวกับสาวทั้งคู่เลย
เท่าเท่ากันฮะก็ก็ก็ลูกเราก็รักรักรักเท่ากันหมดแหละ นะแต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่อง คือไม่ได้เป็นเรื่องจริงจังอะไรที่ที่จะทำให้เรากังวล นะฮะเพียงแต่ว่าเขาก็อยู่แถวนี้เขาเดินอยู่แถวนี้ก็ต้องเจอเพื่อนเจอฝูงกัน นะฮะเป็นเรื่องเอ่อเป็นวิถีชีวิตที่ปกติ นะฮะไม่ไม่ไม่ได้เห็นว่าอะไรผมเองต่างหากอยากอยากจะเร่งให้เขาแต่งงาน
อืม
มีว่าที่สะใภ้ไหมว่าสเปคว่าที่สะใภ้
มีเชียร์
ไม่มีครับไม่มีก็แล้วแต่ก็เราคนรุ่นใหม่ ก็แล้วแต่ลูกนะฮะแต่ก็อยากจะ
กดดันผมบ่อยเหมือนกันครับ
<laughs> อยากให้เขาทำงานให้ให้ให้เขาแสดงผลงานออกมาดีกว่าพอข่าวอย่างนี้ออกมาเยอะๆมันก็
ครับ
นะฮะ
เพราะหลังๆก็เริ่มรู้สึกอึดอัดกับกับข่าวเรื่องผู้หญิงอะไรอย่างนี้เหมือนกันครับก็เลยก็เลยอยากอยากจะอยากจะขอพี่ๆไว้เหมือนกันว่าผมก็คงใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ครับคงวนเวียนอยู่ตรงนี้คือถ้าเกิดถ้าเกิดมีอะไรถ้าเกิดมันเอ่อพี่อยากจะถามอะไรก็ผมเป็นคนพูดตรงๆอยู่แล้วครับก็ผมก็จะพูดในความเป็นจริงในความสิ่งที่มันเป็นทุกอย่างผมคงไม่ได้ไม่ได้โกหกไม่ได้ตอแหลไม่ได้อะไร <laughs> ก็คงถ้าเกิดถ้าเกิดมีอะไรก็ผมว่าก็คุยกันตรงๆอะครับ ก็อยากจะขอพี่ๆว่าเอ่ออะไรที่มันมันคือบางทีเพราะผมอยู่ตรงนี้มันอาจจะมีอาจจะมีความสับสนบ้างบางทีอาจจะมีความที่ไม่ชัดเจนแต่ผมก็เลยอยากจะพูดว่าก็ตอนนี้ก็ไม่ได้มีใครไม่ได้เป็นแฟนกับใครไม่ได้คบหาดูใครเป็นพิเศษ ก็ก็คือทุกคนก็เป็นพี่น้องเป็นเพื่อนๆหมดก็อยากจะให้อยากจะเคลียร์ตรงนี้เลยครับว่าว่ามันเป็นอย่างนี้
ตอนนี้สาวๆนี่ได้ปรึกษาคุณพ่อบ้างไหมคะ
ครับ ก็ก็ได้ก็ได้คุยครับก็ได้เล่าให้พ่อฟังซึ่งพ่อเขาก็เห็นในข่าวในอะไรอยู่แล้วก็ มันก็มันไม่ได้เป็นอย่างที่มันที่มันเห็นในข่าวครับคือพ่อเขาก็รู้ซึ่งเขาก็เขาก็เห็นใจแล้วเขาก็เป็นห่วงอะครับผมก็เพราะว่าเขาก็เห็นว่าผมก็ก็อึดอัดใจอยู่บ้างที่ว่าที่ว่าเดี๋ยวภาพพจน์มันจะออกมาเป็นอย่างนี้ผมคือว่าผมเพราะว่าผมก็ตั้งใจเรื่องงานจริงๆผมก็มุ่งเรื่องงานจริงๆพอมันออกเป็นอย่างเงี้ยเขาก็เป็นห่วงมากกว่าครับแต่ว่าก็ก็ก็คุยกับพ่อตลอดเวลาเรื่องนี้เหมือนกันครับเล่าให้ฟัง
ขอขอถามคุณพ่อนิดนึงค่ะว่า กรณีน้องฟ้ากับน้องแป้งน้องแป้งไฟเขียวไหมคะคุณพ่อ
ไม่คือคือเขาเป็นเพื่อนกันนะฮะ อย่างอย่างอย่างที่เรียนเมื่อกี้ว่า เอ่อเรื่องของการคบคบค้ากันคบหากันกับกับ กับเพื่อนเพื่อนเนี่ยนะฮะ เอ่อเราคงไม่ได้ไปไปมีส่วนไปห้ามปรามหรือเป็นอะไรกับเขาก็สุดแล้วแต่ที่เขาจะคบค้ากัน นะฮะเราเราก็เห็นว่า เพื่อนเพื่อนของลูกก็ เราก็ก็เห็นว่าเป็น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 เด็กๆเป็นเป็นลูกหลานเราไม่ อย่างพวกเราเราไม่ไม่คงไม่ไปยุ่ง